ทราบกันไหมครับว่าในอุปกรณ์จักรยานของเรามี1ชิ้นที่สามารถทำให้เราป่วยได้ไม่ยากเลยฮะ อยากซื้อสินค้าอะไหล่และอุปกรณ์จักรยานใส่โค้ดส่วนลดพิเศษในลิงก์ร้านค้าผู้สนับสนุนช่องเราข้างล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cycling Hub Thailand กันอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้จะเอาเรื่องง่ายๆใกล้ๆตัวแต่เป็นเรื่องที่ถูกมองข้ามบ่อยมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยฮะก่อนจะเข้าเรื่องก็อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งกันเอาไว้ถ้าเกิดชื่นชอบสาระแบบนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราเอาไว้ด้วยแล้วใครที่เคยทำความสะอาดเจ้ากระบอกน้ำแล้วพบว่ามัน สุดสกปรกก็ลองเล่าในคอมเมนต์ข้างล่างดูนะครับว่าอาการขวดของท่านเป็นอย่างไรบ้างหรือว่าคุณทำความสะอาดกระบอกน้ำของคุณบ่อยแค่ไหนครับ กระบอกน้ำจักรยานฮะถือเป็นหนึ่งในอุปกรณ์สำคัญที่สุดอันดับต้นๆของการขี่จักรยานเลยออกจักรยานมาคันหนึ่ง <laughs> ก็ต้องมีกระบอกน้ำมาด้วยหลายๆร้านก็ซื้อจักรยานแถมกระบอกน้ำใช่ไหมครับเพราะแน่นอนอยู่แล้วครับว่าตอนที่เราออกไปปั่นเราก็ต้องกินน้ำจิบน้ำไปบนเส้นทางการปั่นด้วย แต่เจ้ากระบอกน้ำนี่แหละฮะที่เป็นหนึ่งในพื้นที่สะสมหมักหมมเชื้อโรคต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับ มีการค้นพบกันนะฮะว่าหลายๆท่านใช้กระบอกน้ำยาวๆนานๆแล้วไม่มีการทำความสะอาดเลยเจ้าเชื้อโรคทั้งหลายเหล่านี้ก็อยู่ในชิ้นส่วนต่างๆของกระบอกน้ำโดยที่พบมากที่สุดก็คือส่วนที่เป็นจุกที่อยู่ด้านบนสุดที่น้ำออกมานั่นเองอีกส่วนหนึ่งที่พบได้มากก็คือด้านในของกระบอกน้ำก็เหมือนกับขวดน้ำโดยทั่วๆไปครับเมื่อมันอยู่ด้านในและเราไม่ได้ทำความสะอาดมันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวมันก็มีโอกาสที่มันจะสะสมเชื้อโรคหรือสิ่งไม่พึงประสงค์ที่เข้าไปในร่างกายของเราได้ เชื้อโรคเหล่านี้มีหลายอย่างมากมายฮะไม่ว่าจะเป็นโปรโตซัวไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียรวมถึงเชื้อราเลยก็มีตะไคร่น้ำก็ด้วยครับ และเมื่อกินเข้าไปเนี่ย ก็อาจจะแจ็คพอตฮะเกิดอาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับทางเดินอาหารกันได้ไม่ยากเย็นเลยดังนั้นครับผมเวลาที่เราใช้กระบอกน้ำลองสังเกตและล้างให้เป็นนิสัยกันดูฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆคนนะครับไม่ได้ใส่น้ำเปล่าลงไปในกระบอกน้ำอย่างเดียวซะด้วยสิบางครั้งมีการใส่เครื่องดื่มเกลือแร่บางครั้งมีการใส่น้ำที่ให้พลังงานบางครั้งใส่น้ำหวานฮะ อุปกรณ์พวกนี้มันจะยิ่งสกปรกมากขึ้นเมื่อคุณเอาน้ำพวกนี้ใส่ลงไปแล้วถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆนะครับว่าเวลาที่คุณเอาน้ำพวกนี้ใส่ลงไปแล้วเปลี่ยนไปล้างแล้วก็เปลี่ยนไปใส่น้ำเปล่า มันใช้เวลานานมากกว่ากลิ่นของน้ำพวกนี้มันจะหายไปนั่นแปลว่าอะไรครับสิ่งสกปรกสิ่งหมักหมมต่างๆที่อยู่กับกระบอกน้ำก็จะอยู่นานอย่างนั้นเช่นเดียวกัน การล้างทำความสะอาดกระบอกน้ำไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยครับก็ใช้อุปกรณ์การล้างทั่วๆไปนึกถึงพวกที่ล้างขวดนมพวกอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็ใช้น้ำยาล้างจานปกติก็สามารถล้างได้แล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเพียงแค่นี้คุณก็จะมีกระบอกน้ำที่ใส่น้ำดื่มสะอาดถูกหลักอนามัยให้เราสามารถขี่จักรยานนอกจากที่สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงแล้วจะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับอาการได้รับเชื้อโรคได้รับเชื้อราต่างๆมีผลกับทางเดินอาหารกันต่อไป แล้วพบกันใหม่นะฮะกับสาระเรื่องง่ายๆบ้างเรื่องยากๆบ้างสลับกันไปครับผมที่นี่ Cycling Hub Thailand พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขี่จักรยานให้สนุกแล้วก็ปลอดภัย สวัสดีครับ